สวัสดีครับ ผมนาย Nakrob Nahok ครับ นักศึกษามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตอุดรธานีนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทักษะการโหม่งบอลนะครับ การโหม่งลูกบอลหมายถึงการใช้บริเวณหน้าผากสัมผัสกับลูกฟุตบอลนะครับ เพราะว่าหน้าผากเป็นจุดที่สามารถรับแรงปะทะได้ดี การโหม่งลูกบอลมีอยู่ 3 ประเภทนะครับ ประเภทที่ 1 คือการโหม่งบอลให้โด่ง 2 การโหม่งบอลระดับหน้าอก และ 3 นะครับ การโหม่งบอลลงพื้นครับ วิธีการโหม่งนะครับ ตาจะต้องมองบอลตลอดเวลาครับ และที่สำคัญไม่หลับตานะครับ แล้วก็เกร็งลำคอครับ การโหม่งบอลจะกระโดดโหม่งหรือยืนโหม่งก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับทิศทางลูกบอลว่าจะมาในทิศทางไหนนะครับ ประเภทที่ 1 นะครับ การโหม่งบอลให้โด่งครับ คือการโหม่งบอลข้ามศีรษะของคู่ต่อสู้ครับ ที่ขวางอยู่ข้างหน้า จะกระโดดโหม่งหรือยืนโหม่งก็ได้ครับ วิธีปฏิบัตินะครับ เงยหน้าแล้วก็เกร็งคอ เอนหลังเล็กน้อย ใช้แรงส่งจากเท้าแล้วก็หัวไหล่ในการส่งนะครับ ครับ ยืนเท้านำเท้าตามครับ เงยหน้าเล็กน้อย เอนหลังครับ แล้วก็โหม่งครับ ครับ ประเภทที่ 2 นะครับ การโหม่งระดับหน้าอกครับ เป็นการโหม่งส่งให้เพื่อนนะครับ ความแรงขึ้นอยู่กับระยะทางว่าใกล้หรือไกล วิธีปฏิบัติดังนี้ครับ กดปลายคางลงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้า ไม่ต้องกระแทกแรงครับ เวลาโหม่งเสร็จให้เปิดปลายคางขึ้นเล็กน้อยครับ อย่างนี้ครับ ยืนเท้านำเท้าตามครับ กดปลายคางลง โน้มตัวไปข้างหน้า แล้วก็เวลาโหม่งเสร็จให้เปิดปลายคางขึ้นครับ ครับ และประเภทที่ 3 ครับ การโหม่งลงพื้น เป็นการโหม่งเพื่อยิงประตูหรือเปลี่ยนทิศทางนะครับ การโหม่งลงพื้นนี้กองหน้ามักจะใช้ในการทำประตูนะครับ และวิธีปฏิบัตินะครับ หดตัวถอยหลัง ให้คางชิดติดหน้าอกนะครับ ก้มศีรษะลงคล้ายคำนับครับ หรือเพิ่มแรงกระแทกเข้าไปก็ได้นะครับ อย่างนี้ครับ หดตัวก้มลงถอยหลัง แล้วก็โหม่งลงพื้นนี้ครับ ครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการสอนทักษะการโหม่งลูกฟุตบอล ขอบคุณครับ